ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่379 สตรีคนสวยระงับความตกตะลึงในใจด้วยการสั่นเทาร่างศพนี้นี่มันเพียงแค่ประทับสัมผัสวิญญาณของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ยากนักที่ข้าจะตัดสินใจเว้นแต่จะเห็นร่างจริงๆอย่างไรก็ตามร่างศพในหินหยกได้จมอยู่ในความคิดนางทำให้จิตใจนั้นเต้นแรงขึ้น งั้นหรือ วังหลินก็เอ่ยว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ช่างมันแล้วกัน เดิมทีข้าก็ไม่ได้หวังเรื่องนี้ว่าจะได้ความรู้มากนะ จะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต สีหน้าของนางเริ่มเปลี่ยนไปท่านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มอบหินหยกนี้ให้กับรีหยุนจื้อด้วยใช่หรือไม่ ใช่แล้ว สตรีคนนั้นก็เริ่มคิดอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้นางสงบลงและรู้ด้านทีว่าหวังหลินไม่ได้มอบหินหยกให้ง่ายๆมีความหมายลึกๆแฝงอยู่เอาไว้ยิ่งไปกว่านั้นหวังหลินเตรียมหินหยกนี้ไว้เขามอบให้กับหลีหยุนจื้อก่อนจึงมอบให้กับนาง นางเอ่ยว่าข้ากลัวว่าข้าจะไม่สามารถเข้าร่วมพิธีสถาปนาจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้ข้าขอตัวก่อน หวังหลิน ก็ไม่ได้ลังนางเอาไว้เข้าไปให้หลีหยุนซื่อออกไปจากห้อง นางเปลี่ยนกายเป็นลำแสงและจากไป หวังหลิน ก็ถอนสายตาออกมา ตอนนี้เข้าไปเหยื่อไปแล้วตอนนี้มาดูกันว่าฝ่ายทุกชั้นฟ้าและสำนักซากศพจะถูกล่อลวงหรือไม่ พวกเขาจะถูกล่อลวงแน่นอน วังหลินก็หันกลับมามองโม่จื้อและยิ้ม ตอนนี้ผ้าคลุมและชุดเกราะได้หายไปแล้ว พี่โม่ไม่เจอกันนานท่านยังดูดีอยู่ตลอด โม่จื้อก็ยืนขึ้นและคำนับพร้อมกับความโศกเศร้าคงเกือบพันปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันแววตาหวังหลินเต็มไปด้วยความนึกถึงพร้อมกับพูดว่าพี่โม่การกลับมาเจอกันของเราถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วถ้าละข้าต้องถกเรื่องเต่ากันอีกครั้งข้ายังจำวันคืนฝนตกนั้นได้ดี โม่จื้อก็ยิ้มทั้งสองเดินออกไปจากห้องโถง อากาศรอบภูเขาไฟที่หวังหลินบ่มเพาะก็บิดเบี้ยวหวังหลินก้าวออกมาพร้อมกับโม่จื้อ หวังหลินนั่งลงมองควันที่กำลังผุดออกมาจากภูเขา เขาตบกระเป๋านำเหล้าออกมา2 ขวดและโยนให้กับโม่จื้อ สายฝนถือกำเนิดจากฟากฟ้าและตกตายบนพื้นดินกระบวนการระหว่างนั้นคือชีวิตข้าเก็บมันไว้ในใจโม่จื้อก็รับเหล้ามาและนั่งลงตอนนี้ข้าเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรเซียนข้าประจำการอยู่ที่ดาวซูซาคุตามคำขอของอาจารย์ข้า ในคืนฝนตกนั้นข้ารู้สึกถึงอะไรบางอย่างดังนั้นข้าจึงเดินออกไปแล้วไม่คาดคิดว่าจะเจอน้องหวังน้องหวังหลินเจ้ารู้แจ้งด้วยตัวเองจากเขตแดนแห่งชีวิตและความตายแม้แต่ข้าก็ไม่ได้ชี้ทางให้ วังหลินส่ายหน้าบางครั้งตอนที่เกือบเข้าใจแต่เวลาเดียวกันก็ไม่เข้าใจด้วยไม่ว่าจะคิดอย่างไรมันก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกีดขวางเส้นทางเอาไว้ไม่ว่าจะพยายามทะลวงอย่างหนักแค่ไหนก็ไม่สามารถเข้าใจได้ครั้งที่สองข้าเจอหวังหลินในสุสานซูซาคุเดิมทีข้าต้องการให้น้องหวังกลายเป็นเจ้าปกครองดาวซูซาคุ แต่ดูเหมือนว่าข้าประเมินน้องหวังต่ำเกินไปข้าไม่คิดว่าน้องหวังจะกลายเป็นจักรพรรดิวิหกเพลิงในการเจอกันครั้งที่สามของเรา ข้ายินดีกับเจ้าจริงๆทั้งสองคนก็ถกเถียงกันไปมาขณะดื่มเหล้าแบ่งปันความทรงจำที่ผ่านมา 1,000 ปีและวันเวลาผ่านไปราวกับพวกเขากลับไปอยู่ตอนที่อยู่ในอารามคืนฝนตก เขตแดนแห่งชีวิตและความตายของน้องหวังได้บรรลุความสำเร็จและเปลี่ยนไปแล้วเขตแดนของเจ้าตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่ข้าสามารถเข้าใจได้อย่างไรก็ตามอาจารย์ข้าบอกว่าเขตแดนทั้งหมดเกี่ยวข้องกับสภาวะความคิดเมื่อจิตใจเจ้าเปลี่ยนไปจึงส่งผลต่อเขตแดนด้วยบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อน้องหวังขณะทั้งสองคนถกกันเรื่องเต่าวันเวลาค่อยๆผ่านไปในยามเช้าตรู่ โม่จื้อกล่าวอำลาเขาไม่ได้อยู่เข้าร่วมพิธีสถาปนาหวังหลิน เขาจากไปพร้อมกับหินหยก4ชิ้นที่หวังหลินมอบให้แล้วเรื่องที่มอบหมายไปด้วย ข่าวในบันทึกของหินหยกทั้งสี่เพียงพอทำให้พันธมิตรเซียนตื่นตะลึง โมจื้อต้องรีบส่งมันให้แก่อาจารย์และมอบมันให้แก่กองกำลังพันธมิตรเซียนอีก3แห่งส่วนแคว้นชิวหยุนของพวกเขานั้นด้วยคำใบ้ของวังหลินโมจื้อจึงเข้าใจอะไรบางอย่างดังนั้นจึงไม่ยอมให้อาจารย์มาเกี่ยวข้องเป็นธรรมดา หลังจากส่งโมจื้อกลับไป มีอีกหลายคนเข้ามายินดีกับวังหลินแต่เขาไม่ได้พบเจอใครอีกเลย วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงวันแห่งการพิธีเฉลิมฉลองในวันนี้ทั้งสำนักวิหกเพลิงต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นผู้อาวุโสและสมาชิกของอีก3สำนักต่างเข้ามาที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานการสถาปนาจักรพรรดิคนใหม่แม้พิธีนี้จะเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่มันเป็นขนบธรรมเนียมและใช้เวลาทั้งวัน จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์สำนักอีก3แห่งจากไปส่วนสำนักวิหกเพลิงค่อยๆกลับคืนสู่ปกติ สมาชิกจำนวนมากจดจ่อกับการฝึกฝน ส่วนเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดทราบเรื่องแผนการช่วยจักรพรรดิมังกรฟ้าพวกเขาทั้งหมดปิดด่านฝึกตนเพื่อรักษาสภาพตัวเองให้พร้อมเต็มที่เพราะการช่วยเหลือจักรพรรดิมังกรฟ้าเป็นเรื่องสำคัญมากณขณะนั้นหวังหลินปรากฏร่าง ที่ชายแดนของพื้นที่ดวงดาวแห่งสำนักวิหกเพลิง มีดวงวิญญาณดั้งเดิมดวงหนึ่งกำลังลอยอยู่ตรงหน้าดวงวิญญาณนี้ดูเหมือนชายวัยกลางคนเขามองวังหลินด้วยสายตาเมตตาและพึงพอใจ เจ้ายอดเยี่ยมมาก ตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ของข้า เจ้าไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากสุดที่ข้าเคยเจอ แต่เจ้าเป็นคนที่ข้าพอใจมากที่สุด ข้ารู้สึกมั่นใจที่จะฝากสำนักวิหกเพลิงไว้กับเจ้า วังหลินก็คิด โชคร้ายที่ข้าไม่มีเวลามากนัก หากข้ามีเวลามากกว่านี้ ข้ามั่นใจว่าข้าสามารถทำให้เจ้าสืบทอดมรดกได้อย่างสมบูรณ์ น่าเสียดาย ข้ากลัวว่าข้าจะไม่สามารถกลับมาจากการเดินทางไปกองบัญชาการพันธมิตรเซียนได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะต้องใช้อะไรก็ตาม ข้าจะเอาผลึกแดนสวรรค์พิรุณมาให้ได้ ตอนนี้วิญญาณดั้งเดิมประมาณ9 ใน 10 ส่วนอยู่ที่นี่ ข้าดูดซับร่างอวตารทั้งหมดที่ข้าสลายไปแล้ว ข้าเหลือไว้1ส่วนกับร่างกายหยาบ เมื่อข้าได้ผลึกมา ข้าจะใช้วิธีรับเปลี่ยนแปลงวิญญาณดั้งเดิม เพื่อส่งผลึกมาที่ร่างกายหยาบ หลังจากเจ้าได้รับผลึกมา หากสามารถช่วยจักรพรรดิมังกรฟ้าได้ก็จงทำมัน หากไม่ได้ก็จงให้ตนเองปลอดภัยไว้ก่อน ด้วยเพลิงเขานั้น ร่างกายข้าจะไม่เน่าเสียไป 3,000 ปี ทุกร้อยปีเจ้าจะต้องบ่มเพาะใกล้ร่างกายข้า และดูดซับพลังอัคคีดั้งเดิม เพื่อกักเก็บเอาไว้ มันจะช่วยการบ่มเพาะของเจ้าได้มหาศาล จำเอาไว้ให้ดี อย่างไรก็ตาม หากมีสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย อย่ากังวลเรื่องร่างกายของข้าจงใช้เปลี่ยนร่างวิหกเพลิงลี้รับเพื่อระเบิดร่างกายข้าไป บางทีมันอาจจะทำให้เจ้า หรือสำนักวิหกเพลิงผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ชายวัยกลางคนมองพื้นที่ดวงดาวรอบๆอย่างไม่เต็มใจ ทั้งยังมองดาวเคราะห์วิหกเพลิง หวังหลิน ข้ากำลังจะไปแล้ว ข้าจะหาข่าวเรื่องศิษย์พี่ชิงสุยของเจ้าด้วย ชายวัยกลางคนมองหวังหลินด้วยความเมตตา ก่อนจะค่อยๆรูปศีรษะของหวังหลิน ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่คิดร้ายกับข้าที่ทิ้งสถานการณ์ย่ำแย่เอาไว้ในมือเจ้านะ เขามองหวังหลินอย่างลึกซึ้งก่อนจะหันตัวกลับและเดินออกไป ดูสง่างามเป็นอย่างยิ่ง ราวกับปลดปล่อยแรงกดดันตลอดหลายปี ข้าชื่อว่าริวหยุน ถือกำเนิดในโลกผู้ฝึกปานชีโบราณ ข้ากลายเป็นเด็กเล่นแผลงๆของจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่4 ต้องขอบคุณท่านจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่4 ที่ไม่ทิ้งข้าและสอนการฝึกชีให้ ในอายุ 1,327 ปี ข้าประสบความสำเร็จแห่งการเป็นผู้ฝึกชี ข้าติดตามจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์และเป็นพยานการรู้เห็นความรุ่งโรจน์ของสำนักวิหกเพลิง ในอายุ 2,945 ปี ข้ากลายเป็นผู้อาวุโสของสำนักวิหกเพลิง ในอายุ 4,760 ปี ข้ากลายเป็นหัวหน้าผู้อาวุโสและผ่านการทลายสวรรค์แรกไปได้ ในอายุ 6,215 ปี ข้าได้รับรอยวิหกเพลิงและประสบความสำเร็จในการตื่นขึ้นครั้งแรก ข้าเอาชนะทุกคนที่ตื่นขึ้นมาและกลายเป็นอันดับหนึ่ง ในอายุ 7,912 ปีโดยการช่วยเหลือของจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่น 4 ข้าสำเร็จการตื่นครั้งที่2ตั้งแต่นั้นข้าถูกเลือกให้กลายเป็นจักรพรรดิคนต่อไป ในอายุ 11,463 ปี เผ่ารอยสักลุกลานจากข้างนอกและก่อกวนโลกใบนี้สำนักวิหกเพลิงเข้าช่วยแดนสวรรค์ต่อสู้กับเผ่ารอยสัก หลังจากนั้นจักรพรรดิรุ่นที่ 4 ก็จากไป กับอีก3จักรพรรดิมุ่งหน้าไปยังโลกภายนอกก่อนพวกเขาจะจากไปข้าถูกแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่ 5 ในตอนนั้นข้าเพิ่งจะผ่านทลายสวรรค์รอบ2โดยการช่วยเหลือของจักรพรรดิวิหกเพลิงรุ่นที่ 4 ช่วงนาทีนั้นข้าได้เรียนรู้ถึงความลับสั่นสะเทือนสวรรค์เกี่ยวกับสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ของเรา สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่คนจากดินแดนปิดผนึกพวกเขามาจากโลกด้านนอกเมื่อนานมาแล้วขณะเดียวกันข้าได้เรียนรู้ว่าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนแรกของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่มาจากดาวเคราะห์เซียนเล็กๆตอนที่แดนสวรรค์โบราณยังคงอยู่ ดาวเคราะห์เซียนนั้นคือรากฐานของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นบ้านดาวเคราะห์นั้นยังอยู่ภายในการควบคุมของสำนักวิหกเพลิงและไม่มีข้อขัดแย้งจากอีก3สำนักอีกทั้ง ก็มีคนไม่มากที่รู้เรื่องนี้เพื่อเป็นการป้องกันทุกอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตมันจึงเป็นความลับที่รู้ลึกที่สุดภายในสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ท่านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกแม้แต่จักรพรรดิเทพชิงหลินก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ หลังจากสี่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ายึดครองดาราจักรกระจ่างฟ้า พวกเขาได้สร้างดาวเคราะห์คล้ายคลึงกันอีกมากมายเพิ่มด้วยดาวเคราะห์ที่มีอยู่ก่อนแล้วจึงทำให้ผู้คนสับสนส่วนใหญ่ไม่มีใครจดจำดาวเคราะห์ดั้งเดิมได้นอกจากนี้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกยังใช้วิธีการหลายอย่างเพื่อซ่อนดาวเคราะห์เอาไว้เพื่อให้แน่ใจว่าดาวเคราะห์นั้นจะไม่ถูกพบขึ้นมาแม้จะผ่านไปอย่างยาวนานก็ตามหลายพันปีให้หลังมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในแดนสวรรค์ณตอนนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกดูเหมือนจะสับสนและตกอยู่ในความโกลาหลและข้าก็สับสนในพลังอำนาจเหนือจินตนาการนี้ด้วยเดิมทีข้าคิดว่ามันคงอยู่เพียงชั่วครู่แต่นี่กลับอยู่ตลอด3 เดือนตอนที่ข้าได้สติขึ้นมาในเดือนที่3แดนสวรรค์ก็พังทลายไปแล้วจักรพรรดิมังกรฟ้าคนใหม่ไม่ฟังคำพูดข้าและออกไปตรวจสอบแดนสวรรค์หลังจากนั้นเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอีกหลายร้อยปีผ่านมาเนื่องจากแดนสวรรค์ล่มสลายดาราจักรฟ้ากระจ่างจึงเกิดความโกลาหล กลุ่มที่เรียกกันว่าพันธมิตรเซียนปรากฏตัวขึ้นและเป็นเงาอยู่เบื้องหลังดินแดนฟ้ากระจ่าง พันธมิตรเซียนใช้วิธีการบางอย่างจนได้มรดกส่วนใหญ่ของแดนสวรรค์พิรุณมาตอนแรกข้าอยากจะออกไปถามว่าจักรพรรดิมังกรฟ้าอยู่ไหนแต่ทลายสวรรค์ครั้งที่3ของข้ามาถึงก่อนเวลาหลายปี ข้าต้องปิดด่านบ่มเพาะแต่นั่นก็เป็นตอนที่พันธมิตรเซียนเข้าโจมตีบนสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิเต่าดำทรยศเราและถึงแม้ว่าข้าจะทำร้ายเขาบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้เพราะทลายสวรรค์ครั้งที่3ของข้า จักรพรรดิพยัคฆ์ขาวตายในการต่อสู้แม้แต่ร่างศพเขาก็ถูกปล้นชิงไปเรื่องน่าขันคือถึงแม้พันธมิตรเซียนจะสูญเสียจำนวนมากพวกเขากลับไม่รู้ต้นเหตุแห่งสงครามพวกเขามักจะคิดมาเสมอว่ามันคือสงครามในการแย่งเป็นเจ้าของดาราจักรฟ้ากระจ่าง สิ่งที่เขาไม่รู้คือนี่มันไม่ใช่การต่อสู้ในการเป็นผู้ปกครองดาราจักรฟ้ากระจ่าง พวกเขาใช้พิธีการบางอย่างเพื่อทำให้จักรพรรดิเต่าดำทรยศเราและจากนั้นก็ได้พบความลับของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามดินแดนฟ้ากระจ่างรู้แต่เพียงความลับเท่านั้นแต่ไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งของดาวเคราะห์เซียนดาราจักรฟ้ากระจ่างกว้างใหญ่ไพศาลเกินไปยากเกินจะค้นหาดาวเคราะห์เซียนดวงเดียว ดาวเคราะห์นั้นได้เปลี่ยนแปลงจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์4คนจากรุ่นแรกจนไม่สามารถหาความผิดปกติได้ ตามข้อตกลงของ4จักรพรรดิรุ่นแรกมีเพียงจักรพรรดิวิหกเพลิงแต่ละรุ่นที่จะสามารถรู้ตำแหน่งที่ตั้งของดาวเคราะห์เซียนจริงๆได้ ซึ่งทำให้สงครามระหว่างพันธมิตรเซียนและสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้น ยามที่หลายสิ่งหลายอย่างเกิดอันตรายข้าคุกคามพวกเขาด้วยสี่สมบัติศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ลังเลข้ายอมใช้ออกไปแต่ก็ยังไม่สามารถเก็บรักษาความลับไว้ได้ นอกจากนี้มันยังเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของสมาชิกสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดท้ายที่สุดข้าจึงได้บอกตำแหน่งที่ตั้งของดาวเคราะห์ดินแดนฟ้ากระจ่างกังวลสี่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันความลับที่ข้าบอกพวกเขาไปเกี่ยวพันกับหลายอย่างดังนั้นจึงไม่สามารถยืนยันได้แค่นั้นสงครามค่อยๆจบลงข้านำพาสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เข้าไปซ่อนแต่ข้าบาดเจ็บสาหัสเกินไป แต่ก็ไม่อยากตายเพราะถ้าข้าตายไปสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์จะต้องถูกฉีกกระชากอีกทั้งข้ายังไม่พบคนไปสืบความลับด้วย การที่ข้าสามารถมีชีวิตอยู่ได้ต้องขอบคุณวิชาและความอดทนต่อความเจ็บปวดของทลายสวรรค์ครั้งที่3ที่ไม่อาจก้าวผ่านได้ข้าคงอยู่มานานหลายปีตอนนี้ในที่สุดข้ากำลังจะเป็นอิสระ ร่างชายวัยกลางคนค่อยๆห่างหายออกไปแต่น้ำเสียงยังคงดังหวังหลินจำสิ่งที่ข้ากำลังจะพูดเอาไว้นี่คือความลับที่อยู่ลึกสุดของสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่รู้ว่าทำไมเหล่าจักรพรรดิรุ่นแรกถึงให้ความสำคัญกับมันขนาดนี้แต่จำไว้ให้ดีและส่งมันต่อไป สำนักจตุศักดิ์สิทธิ์มาจากหนึ่งดาวเคราะห์ลองคิดว่ามันเป็นประตูหนึ่งบาน ประตูบานนี้แบ่งออกเป็น4ส่วนจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์4คนจากรุ่นแรก แล้วมันถูกซ่อนเอาไว้ในดาวเคราะห์4ดวงกระจายกันไปในดินแดนที่แตกต่างกัน เมื่อแดนสวรรค์โบราณหายไปโลกจึงถูกแบ่งกลายเป็นแดนสวรรค์4แห่ง ท้ายสุด4ดาวเคราะห์จึงอยู่ในแต่ละดาราจักรที่แตกต่างกัน ข้าบอกได้แต่เพียงว่าดินแดนฟ้ากระจ่างเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งมันคือดาวเคราะห์ที่เจ้าเกิดดาวซูซาคุ ส่วนตำแหน่งอีก3แห่งข้าไม่รู้ว่าพวกมันเปลี่ยนไปหรือตอนนี้เรียกว่าอะไร แต่จงจำแผนที่ดวงดาวทั้ง3นั้นให้ดี ข้อความของชายวัยกลางคนเข้ามาในสมองหวังหลิน แผนที่ดวงดาวโบราณทั้ง3แห่งปรากฏขึ้นพร้อมๆกัน นาทีนั้นหวังหลินเกิดอาการตกใจ เขาไม่คิดว่าสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์จะมีความลับแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่คิดว่าดาวซูซาคุที่เขาเกิดมาจะเป็นกุญแจสำคัญของสงครามระหว่างพันธมิตรเซียน ดินแดนฟ้ากระจ่าง และสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ ไม่สงสัยเลยว่าหนึ่งในร่างอวตารของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่า มักจะอยู่บนดาวซูซาคุอยู่เสมอ ไม่สงสัยเลยว่าอาจารย์ของมั่วจือทำไมถึงให้เขาพำนับอยู่บนดาวซูซาคุ ข้ากลัวว่าอาจารย์ของเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาสามารถมองเห็นเบาะแสสำคัญในเรื่องนี้ได้อย่างไร หลิวเหมยก็อยู่บนดาวซูซาคุ กระทั่งเผ่ารอยสักก็อยู่บนดาวซูซาคุ วังหลินค่อยๆรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างอวตารของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์คนเก่า ห่วงหลงตลอด3 ปีที่ผ่านมา ชายวัยกลางคนทิ้งข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ขณะเขาจากไป แต่ทันใดนั้นก็พลันหยุด เขามองเห็นรอยยิ้ม หากแรงกดดันนี้ยิ่งใหญ่เกินไป หากสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์ไม่มีความหวังในการกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์เหมือนในอดีต หากสวรรค์ต้องการทำลายสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เข้าจริงๆ เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเอง หลังจากทิ้งประโยคสุดท้ายไว้ ชายวัยกลางคนก็ก้าวเท้าและหายตัวไป ทิ้งร่างอันโดดเดี่ยวของวังหลินเอาไว้ในดวงดาว สิ่งที่เขาพึงได้ยินทำให้เขาตกใจจนถึงขีดสุด ใช้เวลาสักพักก่อนได้สติ ณลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าหาตำหนักลอยเคว้งคว้างขนาดใหญ่ที่เป็นของอารามเทพอัศนีในเขตตะวันตก ลำแสงมีร่างหนึ่งซึ่งเป็นวิญญาณดั้งเดิม วิญญาณดวงนี้แทบจะโปร่งใส เส้นสีแดงแพร่กระจายไปมากมาย ดูน่าตกตะลึง วิญญาณดั้งเดิมมีใบหน้ายิ้มแบบแปลกประหลาดราวกำลังเพลิดเพลินกับความสุขครั้งใหญ่ แต่ในสายตากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปรมาจารย์จงเฉินช่วยข้าด้วย ขณะเข้าใกล้อารามเทพอัศนี วิญญาณดั้งเดิมส่งข้อความออกมา เสี้ยวนาทีนั้นหลายคนก็โผล่ออกมาจากตำหนัก คนด้านหน้าปกคลุมด้วยเปลวเพลิง เส้นผมสีขาว และเป็นปรมาจารย์จงเฉิน แห่งอารามเทพอัศนี เขาก้าวเท้าปรากฏตัวถัดจากวิญญาณดั้งเดิมทันที ยื่นแขนขวาออกไปสร้างผนึกคว้าวิญญาณดวงนั้น แขนซ้ายชี้ใส่วิญญาณดวงนั้นหลายครั้ง ทุกครั้งจะมีพลังดั้งเดิมไหลเข้าไปยังวิญญาณ เส้นสีแดงหดลง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ไม่สามารถบังคับให้ออกจากร่างรีหยุนจือได้ ขณะพลังดั้งเดิมเข้าไปยังวิญญาณ รีหยุนจือได้สติ ขณะข้ากำลังกลับมาข้าถูกคนจากสำนักซากศพซุ่มโจมตี ก่อนจะทันได้พูด เส้นสีแดงที่ระงับเอาไว้ก็พลันเริ่มดิ้นรน รีหยุนจือก็หยุดพร้อมกับความสับสนกลับคืนมา แม้เขาจะพูดยังไม่ทันจบแต่คำพูดเหล่านั้นเข้าสู่หูของผู้อาวุโสทั้งหมดที่ออกมาสำนักซากศพ ปรมาจารย์จงเฉินขมวดคิ้ว ชี้ใส่ตรงกลางหน้าผากของรีหยุนจือ ปรมาจารย์จงเฉินตะโกนว่ารีหยุนจือจงพูดมาให้ชัดทำไมสำนักซากศพถึงซุ่มโจมตีเจ้า จักรพรรดิวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์คือวังหลิน เขาต้องการให้ข้าส่งมอบหินหยกให้เจ้า และระหว่างทางข้าถูกคนของสำนักซากศพซุ่มโจมตี และได้รับพิษสวรรค์ชั้น7แม้แต่ระดับบ่มเพาะรีหยุนจื้อจะสูงกว่าซือทูหนาน เขาก็ไม่ได้บรรลุขั้นทลายสวรรค์ ตอนนี้ร่างกายหายไป ไม่ได้มีพรสวรรค์เท่าซือทูหนานที่หาทางอื่นเพื่อระงับพิษ โดยเหตุผลอีกหลายอย่าง พิษข้างในตัวรีหยุนจื้อจึงรุนแรงมากขึ้น แขนขวาพยายามยื่นเข้าหาอากาศตรงหน้า ปรากฏรอยแตกแล้วและหินหยกก้อนหนึ่ง หลังทำเช่นนั้น เขาก็ไม่อาจต้านพิษในร่างได้ พันกากแก่นพลังดั้งเดิม สลบเหมือก ปรมาจารย์จงเฉินรับหินหยกและตรวจสอบได้สัมผัสวิญญาณ แม้กระทั่งปรมาจารย์จงเฉินยังมีสีหน้าเปลี่ยนไป ดวงตาส่องประกายเจิดจ้า นี่ข่าวนี้ ปรมาจารย์จงเฉินรู้สึกถูกสายฟ้าผ่ากลางใจ เขาตรวจสอบมันอีกครั้งเพื่อยืนยันเนื้อหา แต่วินาทีนั้นสายตาผู้อาวุโสทั้งหมดหันมามองเขา ปรมาจารย์จงเฉินโบกมือ หินหยกถูกส่งให้กับชายชราข้างๆ ชายชราตรวจสอบได้สัมผัสวิญญาณ สีหน้าก็เปลี่ยนไป ใช้เวลาไม่นานผู้อาวุโสทั้งหมดก็ได้เห็นมัน ทั้งหมดมีอาการตอบสนองรุนแรงที่ได้เห็นเนื้อหาของหินหยก หนึ่งในนั้นเริ่มคิด เราไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือหลอก หากมีคนเช่นนี้สามารถหลบหนีออกมาได้ มันจะกลายเป็นภัยพิบัติไปทั้งดาราจักรพันธมิตร แม้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรามากนัก หากข้อมูลในหินหยกเป็นเรื่องจริง ฝ่ายทุกชั้นฟ้าก็คงสูญเสียความหวังในการครอบครองพันธมิตรเซียน เราคงจำเป็นต้องกลับทุกชั้นฟ้า และตั้งการป้องกันอย่างหนัก หากคนผู้นั้นเข้ามาในดาราจักรทุกชั้นฟ้า เรื่องนี้อาจจะเป็นการหลอกลวง ไม่มีทางที่จะมีคนเช่นนี้ได้ เนื้อหาบอกว่าเพียงแค่ชี้นิ้วหากไม่ตาย แม้กระทั่งเซียนขั้นทลายสวรรค์ก็ยังได้รับบาดเจ็บ นี่มันไร้สาระเกินไป ปรมาจารย์จงเฉินเอ่ยว่ามีใครยังจำอสูรจันทราได้อยู่ไหม ผู้อาวุโสทั้งหมดก็ตกใจ แต่ไม่ต้องระวังมากเกินไปอีกทั้ง ขณะปรมาจารย์จงเฉินกำลังพูดนั้นเขาก็หยุด สีหน้าท่าทางเคารพราวกำลังฟังอะไรบางอย่าง ท่าทางประหลาดของปรมาจารย์จงเฉินไม่ได้ทำให้ผู้อาวุโสคนใดตกใจแต่ทั้งหมดกลับเคารพนอบน้อม ชั่วขณะนั้นปรมาจารย์จงเฉินมีอาการเปลี่ยนไป หันไปมองทิศตะวันตกและคำนับ ตามที่ท่านสั่งการ สายตาเคร่งเครียดขึ้นหยุดการต่อสู้ทั้งหมดกับพันธมิตรเซียนและเรียกเซียนตั้งแต่ขั้นส่องสวรรค์ขึ้นไปมาที่นี่รอรับคำสั่งหลังจากที่ข้ากลับมาจากสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์เหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นในสำนักซากศพเทียบกับฝ่ายทุกชั้นฟ้าแล้วหินหยกที่หรีหยุนซื่อนำมานั้นทำให้สำนักซากศพเกิดความโกลาหลอย่างสิ้นเชิงหนักกว่าอีกโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ